กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับพบกับ AYUTTHAYA HISTORY เหมือนเดิมนะครับ ในเมื่อผมพา พาท่านผู้ชมนะครับพาเที่ยวพาชมให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ พระที่นั่งต่างๆของกรุงศรีอยุธยาไปสี่พระที่นั่งแล้วนะครับนี่เราก็จะเข้ามาถึงเขตพระที่นั่ง ชั้นหลังแล้วนะครับอันนี้กึ่งชั้นหลังแล้วนะครับอันนี้ถัดจาก พระที่นั่ง พระที่นั่งสามสามองค์นะครับที่เรา ไปมาแล้วนะครับชั้นกลางนะครับตอนนี้เรามาเข้ามาสู่ถึงชั้นหลังครับชั้นหลังเราจะเหลืออีกสามพระที่นั่งนะครับที่เราจะพา ชมพาให้ความรู้นะครับจะมีพระที่นั่ง วันนี้ก็คือที่ผมพามานะครับจะเป็นพระที่นั่งตรีมุขนะครับหรือปัจจุบันนี้ก็คือเป็นพระพาตรีมุขไปแล้วนั่นเองครับแล้วส่วนอีกสองพระที่นั่งนะครับ จะมีบรรยงรัตนาถแล้วก็วิหารทรงปืนนะครับซึ่ง ตอนต่อไปผมจะนำเสนอพระที่นั่งทรงปืนก่อนนะครับ ผมอยากจะเก็บพระที่นั่งบรรยง อันซีนเด็ดๆไว้อันสุดท้าย ส่วนวันนี้นะครับเราเข้าเรื่องวันนี้เลยแล้วกันวันนี้เราผมจะพามาเที่ยวกับ พระที่นั่งตรีมุขหรือในปัจจุบันเรียกว่าพระพลาตรีมุขนั่นเองครับอ่าซึ่งท่านผู้ชมที่เห็นข้างหลังผมนะครับ ที่เห็นสมบูรณ์แบบอย่างนี้ไม่ต้องตกใจครับ ได้รับการบูรณะในสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเองครับซึ่ง ในฐานเดิมพระที่นั่งตรีมุขฐานเดิมนะเขาก็คือเดิมนะเหลือแต่ฐานนะครับตอนที่ยังไม่บูรณะแต่ในประวัตินะครับไม่มี ข้อ คือบันทึกหรืออะไรต่างๆครับไม่มีชัดเจนครับว่าสร้างในพศใดและรัชกาลใดนั่นเองครับ ซึ่งสันนิษฐานง่ายๆครับน่าจะสร้างที่หลังของยุคของสมเด็จพระบรมไตรนั่นเองครับอ่า ที่ผมเคยพูดไปนะครับว่า พระที่นั่ง ในกรุงศรีนะครับในเขตพระที่นั่งทั้งหมดนะครับพระที่นั่งชั้นกลางสามองค์สร้างในปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับที่ย้ายมาจากพระที่นั่งเดิมในวัดพระศรีสันเพชรนะครับอ่า พระที่นั่งเดิมก็จะไอพระที่นั่งสามองค์แรกนะครับก็มีที่ผมพาไปดูนะครับชั้นกลางนะครับสามองค์ที่ผมพาไปดูนะครับสร้างในปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งซึ่งก็สันนิษฐานง่ายๆครับพระที่นั่งองค์นี้ก็น่าจะสันนิษฐานได้ว่า น่าจะสร้างหลังจากพระที่นั่งชั้นกลางนั่นเองครับแต่จุดประสงค์ในการสร้างและใช้ทำอะไรไม่มีบันทึกเลยนะครับ กับพระที่นั่งตรีมุขเดิมนั่นเองครับแต่ส่วนบันทึกของประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ พระที่นั่งตรีมุขหรือพระพาตรีมุขในปัจจุบันนะครับเป็นทรงพระพาในปัจจุบันก็จะมีบันทึก ว่า พระยาโบราณราชธานีนะครับหรือพรเดชคุปนะครับเป็นท่านสมุหเทศาภิบาลมณฑลกรุงเก่านะครับ ได้มาสร้างบูรณะสร้างพระพาตรีมุขทับพระที่นั่งเดิมคือฐานพระที่นั่งตรีมุขนะครับในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบนั่นเองครับ ที่ต่อมามีการ เขาเรียกว่าเป็นพิธีราชมังคลาภิเษกนั่นเองครับของรัชกาลที่ห้านั่นเองครับ เพราะเพราะรัชกาลที่ห้านะครับท่านก็ครองราชย์ตั้งแต่ปีสองสี่หนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับอ่าสองสี่หนึ่งหนึ่งจนสิ้นราชการของท่านก็คือสองสี่ห้าสามนะครับเป็นเวลาของท่านก็สี่สิบสองปีนะครับ พิธีพระราชพิธีมังคลาภิเษกนะครับ ไอ้ราชมังคลาภิเษกนะครับอ่า ก็ได้เป็นชื่อสนามของสนามบอลในทีมชาติไทยเรานั่นเองครับเป็น ชื่อว่าราชมังคลากีฬาสถานด้วยนะครับ ก็เป็นชื่อประจำพิธีพิธีนี้นั่นเองครับที่จุดเริ่มต้นมาจากพิธีราชมังคลาภิเษกในพระที่นั่งและจุดจุดนี้นั่นเองครับในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับอ่า เกินถึงวินาทีตอนนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาไปชมส่วนต่างๆด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวจะเกริ่นไปด้วยนะครับเดี๋ยวพาชมส่วนต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเกริ่นต่อไปโอเค อ่าเดี๋ยวจะพาชมส่วนต่างๆนะครับที่ผมพูดถึง พระราชพิธีมังคลาภิเษกไว้แล้วนะครับว่า ในปีสองสี่ห้าศูนย์นะครับสองสี่ห้าศูนย์ที่ท่านพระยาโบราณราชธานี พรเดชาคุปนะครับเทศาภิบาลมณฑลกรุงเก่าได้มา บูรณะซ่อมแซมและสร้างพระพาตรีมุขขึ้นนะครับบนฐานของพระที่นั่งตรีมุขนะครับเป็นอาคาร เป็นอาคารโถงนะครับเป็นโถงโล่งๆนะครับไปใช้ประกอบพระราชพิธี ของในสมัยรัชกาลที่ห้าหรือพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่นะครับ นี่คือบริเวณโดยรอบนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาไปตรงนี้นะครับพระที่นั่งบรรยงรัตนาถและแถวบริเวณโซนนี้จะเป็น วิหารทรงปืนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่นี่ก่อนนะครับอ่า ซึ่ง พิธีราชมังคลาภิเษกนะครับ กษัตริย์อยุธยาทั้งหมด สามสิบสี่พระองค์นะครับตลอดสี่ร้อยสิบเจ็ดปีที่อยุธยาเป็นเมืองหลวงตั้งแต่ หนึ่งแปดเก้าสามจนสิ้น กรุงศรีที่เป็นราชธานีของไทยนะครับในปีสองสามหนึ่งศูนย์นะครับ มีกษัตริย์ทั้งหมดสามสิบสี่พระองค์นะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งกษัตริย์ของอยุธยาที่ครองราชย์นานที่สุดนะครับ ก็คือ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนั่นเองครับเป็นกษัตริย์ รัชกาลที่แปด ของกรุงศรีอยุธยานะครับครองราชย์เป็นเวลา สี่สิบปีนะครับสี่สิบปีท่านครองราชย์ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็สิ้นรัชกาลของท่านก็คือสองพันสามสิบเอ็ดนะครับ แต่ในบันทึกสมัยก่อนนะครับ ได้มีการผิดพลาดนิดหน่อยครับว่าในสมัยก่อน ว่าในสมัยก่อนนะครับเคยมีข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งที่ ไปหาข้อมูลได้ว่ากษัตริย์อยุธยาที่ครองราชย์นานที่สุด เป็นพระรามาธิบดีที่สองว่าครองราชย์สี่สิบปีนะครับ แล้วก็เลยได้ ไล่ความรู้ทางประวัติศาสตร์ใหม่นะครับก็กลายเป็นว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ คือกษัตริย์ที่ครองราชย์นานที่สุดนั่นเองครับเป็นเวลาสี่สิบปีส่วนพระรามาธิบดีที่สองนะครับคือกษัตริย์องค์ที่สิบหรือหรือรัชกาลที่สิบของกรุงศรีอยุธยานะครับ ที่ท่านได้ครองราชย์เป็นเวลา สามสิบแปดปีนะครับ ซึ่งท่านก็เป็น พระโอรสของสมเด็จพระบรมไตรนั่นเองครับ ซึ่งพระรามาธิบดีที่สองนะครับ ท่านครองราชย์ ช่วงต่อจาก พี่พี่ชายของท่านนะครับก็คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สามนะครับ พระบรมราชาธิราชที่สามก็ครองราชย์ตั้งแต่ปี สองพันสามสิบเอ็ด นะครับจนถึง สองพันสามสิบสี่ นะครับ แล้วก็ พระรามาธิบดีที่สองนะครับครองราชย์ต่ออีกสามสิบแปดปี ต่อต่อมานะครับจากปี สองพันสามสิบสี่ นะครับจนถึง สองพันเจ็ดสิบสอง นะครับอ่า นี่นะครับอันนี้คือ ป้าย เขียนว่าพระพาตรีมุขนะครับ ซึ่งถ้าเกิดแผนกล้องมาตรงนี้นะครับอ่าขออนุญาตครับ นี่ก็จะอยู่กับฐาน หลังจากฐานวัดพระเอผู้ผิด พระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาทเลยนะครับ จะอยู่ใกล้ๆกันโซนบริเวณนี้เลยนะครับ ซึ่งด้านบนเนี่ยผมก็ไม่เคยขึ้นเหมือนกันครับ แต่ผมขอไม่ขึ้นดีกว่าครับ <laughs> ให้ดูแค่นี้แล้วกันครับแต่ผมไม่กล้าขึ้น <laughs> เพราะเห็น เมื่อกี้ผม เห็นยามเขาชำเลืองมองนะครับอ่า อยู่บริเวณนู่นนะครับดูไกลๆนะครับตรงข้างหน้านะครับเป็นป้อมอยู่นะครับเห็นยามเขาชำเลืองมองผมก็ ผมก็ ไม่เสี่ยงดีกว่า <laughs> กลัวจะมีปัญหาที่หลังนะครับ ให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีโอกาสมาเที่ยวอยุธยาหรืออะไรก็ดีนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสมาเที่ยวชม ในเขตพระราชวังของกรุงศรีอยุธยานะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับว่า ทำไมพระที่นั่งองค์นี้ดูใหม่ แล้วดูแบบว่า งดงามมาก และทำไมมันดูแบบว่าสมส่วน แบบว่าสมส่วนว่าบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบนะครับก็ ก็อย่างที่ผมเล่าไปแล้วครับว่า เกิดเรื่องในปี ที่สองสี่ห้าศูนย์นะครับ ที่มาบูรณะขึ้นนะครับในการที่จะประกอบพระราชพิธีให้แก่ รัชกาลที่ห้าหรือสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับ หรือที่คนไทยจะรู้จักกันดีครับพระองค์ท่านว่าพระปิยมหาราชนั่นเองครับ ซึ่งท่านก็ ครองราชย์เป็นเวลาสี่สิบสองปีนะครับตอนที่ท่านครองราชย์ครบสี่สิบปีก็ได้มาทำพิธีที่นี่นะครับ รัชมังคลาภิเษก เป็นการเทิดทูน บูรพกษัตริย์องค์เก่านะครับของอยุธยานั่นเองครับ เพื่อ เพื่อเป็นการเทิดทูนพระเกียรติแด่แบบว่า กษัตริย์ที่ครองราชย์เท่าเทียมกันนั่นเองครับ แล้วก็สมัยรัชกาลที่เก้าก็ได้มี พิธีราชมังคลาภิเษกขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถึงได้เป็นชื่อที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่า เราได้เกิดชื่อในสนามฟุตบอล ว่าราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบว่าราชมังคลากีฬาสถานเป็นชื่อความหมายอะไรก็คือมาจากพิธีราชมังคลาภิเษกนั่นเองครับที่ สื่อให้ให้เห็นว่า รัชกาลที่เก้าเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนาน มากๆเลยครับ ท่านครองราชย์ตั้งแต่ปี สองสี่แปดเก้า นะครับและสิ้นราชการของท่านก็คือน่าคนไทยน่าทราบกันดีนะครับท่านผู้ชมน่าจะทราบว่า สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า นั่นเองครับเป็นเวลาเจ็ดสิบปีนะครับ ผมก็คิดว่าพิธีราชมังคลาภิเษกนี่ อาจจะ เกิดขึ้นอีกยากเลยนะครับ เพราะว่าต้องหากษัตริย์ที่ครองราชย์เท่าเทียมกันนะครับ ที่จะมาทำพิธีนี้นั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับก็กลับมานะจุดจุดเดิมนะครับที่ผมพาเที่ยวรอบ ข้างโดยรวมนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะพูดถึงพิธีนี้อีกพิธีอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าพิธีราชมังคลาภิเษกนะครับที่ว่ารัชกาลที่เก้าท่านก็ได้ทำพิธีนี้เช่นกันครับก็ ท่านจะ ประกอบพระราชพิธีนี้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ที่ท่านครองราชย์เท่ากับถือว่าเท่ากับกับรัชกาลที่ห้านะครับมือสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นเวลาสี่สิบสองปีกับประมาณถ้าเกิดผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นยี่สิบสองหรือยี่สิบสามวันนี่แหละครับ ที่เทียบเท่ากับสมเด็จพระจุลจอมเกล้านั่นเองครับก็เป็นกษัตริย์ อีกพระองค์หนึ่งนะครับที่ครองราชย์นานที่สุดต่อจาก รัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองครับแล้วก็ส่วนอยุธยานะครับก็เป็นพระบรมไตรเหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ที่รัชกาลที่เป็นรัชกาลที่สามต่อจากถ้าเกิดนับ ทั้งหมดของกษัตริย์ไทยนะครับเพราะ ก็ปัจจุบันนี้กษัตริย์ของไทยเราก็ถ้าเกิดนับตั้งแต่รัชกาลที่ห้าก็รัชกาลที่ห้าเนี่ยถ้าเกิดนับตั้งแต่ยุคสุโขทัยอยุธยาธนบุรีและอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นกษัตริย์ที่ จำง่ายนะครับรัชกาลที่ห้าแล้วก็ท่านก็เป็นกษัตริย์องค์ที่ห้าสิบของประเทศไทยด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าจะจำได้ง่ายนะครับอันนี้คือบอกเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ซึ่ง คือจริงๆมันมีรูปในหนังสือครับแต่ผมไม่ได้เอาหนังสือเล่มที่ผมมีรูปมานะครับจะให้ดู เป็นเหมือนลานนะครับใช้ลานบริเวณน่าจะเป็น แต่บริเวณที่ผมให้ไปดูป้ายตรงข้างหลังนะครับที่ติดกับพระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาทนะน่าจะใช้ไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าติดเกยกันเลย น่าจะใช้ไม่บริเวณแถบนู้นแถบนี้แถบอะไรต่างๆนะครับเพราะราชมังคลาภิเษกต้องคงต้อง ใช้พื้นที่ฟ้างแน่นอนครับ และซึ่งวันนั้นนะครับก็มีการทำพระราชพิธีนี้นะครับก็เลยนิมนต์ พระสงฆ์นะครับอ่าพระสงฆ์มาทั้งหมด ถ้าเกิดผมจำผิดน่าจะเป็นสี่ร้อยสิบเจ็ดรูปนะครับให้เท่ากับ ให้เท่ากับจำนวนปีที่กรุงศรีอยุธยานะครับที่ เป็นราชธานีของไทยที่สี่ร้อยสิบเจ็ดปีและเป็นราชธานีที่ยาวนานที่สุดนั่นเองครับ ก็ พระพุทธเอส่วนพระพุทธรูป พระพุทธรูปเนี่ยที่ประกอบพระราชพิธีวันนั้นผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นพระองค์ใหญ่ขนาดไหน แต่ ก็ผมเคยเจอผ่านๆนะครับว่า น่าจะมีพุทธรูปเอาพระพุทธรูปเนี่ย จะขนาดประมาณไหนไม่แน่นะครับก็คือน่าจะมีจำนวนทั้งหมดสามสิบสี่องค์นะครับสามสิบสี่องค์นะครับเพื่อให้เท่าเหมือนเปรียบเทียบสื่อถึง บูรพกษัตริย์หรือพระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาทั้งหมดสามสิบสี่พระองค์นะครับ ส่วนก็ที่ผมบอกไปแล้วนะครับส่วนพระสงฆ์อ่ะสื่อถึงจำนวนปี แล้วซึ่ง จริงๆประวัติท่อนเนี้ยมันก็ น้อยหน่อยนะครับก็ผมก็เคยเหมือนว่าเห็นผ่านตานะครับว่า ว่าหลังจากเสร็จพระราชพิธีเนี้ย รัชกาลที่ห้าเหมือนให้ทำเหรียญหรือพระอะไรต่างๆครับเหมือนว่าแจก กับ คนชั้นใหญ่ชั้นสูงที่มามา ประกอบพระราชพิธีนี้ในสถานที่ นี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ ผมไปเจอหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับก็ ที่ผมอ่านนะครับให้เครดิตกับหนังสือเล่มนี้แล้วกันครับ Discovering AYUTTHAYA นะครับ ก็เล่มนี้มีรูปมีอะไรต่างๆของสมัยก่อนด้วยนะครับแต่ ผมไม่ได้เอามาก็ขออภัยไว้ที่นี้นะครับก็ตอนแรกกะว่าจะเอามาเพราะเนื่องจากผมก็รีบมาด้วยเพราะว่าช่วงนี้นะครับผมถ่ายทำในช่วงที่ ฝนฟ้าคะนองนะครับอ่าผมก็เลยรีบเมื่อเช้านี้ก่อนมานะครับอ่าตอนนี้ผมถ่ายเป็นเวลาตอนเที่ยงนะครับ ตอนเช้าตอนแรกผมจะออกตอนเช้าแล้วแต่ประเด็นคือช่วงเช้าอ่ะ ฝนฟ้ามืดครึ้มนะครับอ่ามืดครึ้มผมก็เลยคิดว่าตอนแรกกะจะไม่ถ่ายด้วยครับกะจะเลื่อนไปก่อน เพราะว่าช่วงนี้ผมก็มีงานมีการต้องทำครับคือเวลาว่างก็น้อยครับเห็นเป็นวันหยุดก็เลยรีบมาครับ โอเคเดี๋ยวจะ พาไปดูตรงนู้นอีกสักนิดนึงแล้วกันครับ อ่าครับท่านผู้ชมครับก็ด้านบนนะครับผมก็ไม่ได้ขึ้นไปให้ชมนะครับเพราะ จริงๆผมก็มาเที่ยวเขตพระราชวังก็หลายรอบแล้วนะครับเยอะพอสมควรแต่ผมไม่เคยขึ้นนะครับข้างบน ผมถือว่าให้เกียรติสถานที่นะครับถ้าเกิด ไม่ครบถ้วนในพาชมด้านบนหรืออะไรต่างๆผมขออภัยไว้ณที่นี้นะครับก็ เมื่อกี้ตอนแรกผมจะขึ้นแล้วครับแต่ผมเห็นยามบริเวณนู้นนะครับอ่าเห็นยามนะครับเห็นเขาชำเลืองมองมองไม่หยุดเลยผมก็ เอ๊ะเขาจะห้ามเราหรือเปล่ากลัวแบบขึ้นไปแล้วเขาจะเรียกลงมาผมก็ขออภัยณที่นี้นะครับผมไม่เคยขึ้น แล้วก็ความรู้วันนี้นะครับก็อาจจะตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งผมก็พยายามจะนำเสนอสิ่งที่ผมเคยอ่านผ่านมานะครับ ส่วนหนังสือที่เขาลิงอยุธยาภาพประกอบที่ผมไม่ได้เอามาผมขออภัยด้วยนะครับก็ ไม่อยากจะเสี่ยงเอามานะครับเพราะว่าก่อนมาเนี่ย ฟ้าครึ้มนะครับแต่ตอนนี้แดดกลับร้อน ก็แปลกดีนะครับสภาพอากาศในไทยตอนนี้ ก็ขอให้ติดตามมาต่อไปนะครับส่วนพระที่นั่ง องค์ต่อไปนะครับผมจะไปพระที่นั่งทรงปืนนะครับเรายังเหลือกันอีก สองพระที่นั่งในเขตพระราชวังนะครับอ่าพระราชวังของกรุงศรีนะครับเหลืออีกสองพระที่นั่งนะครับ และส่วนก็ ถ้าเกิดผมถ่ายทำพระที่นั่งต่างๆของอยุธยาเสร็จนะครับผมก็ กะว่าจะไปไล่เรียง วัดต่างๆของอยุธยาต่อนะครับแต่ผมกะว่าจะทำเป็น เป็นสกู๊ปแบบว่าไล่เรียงตั้งแต่ก่อนกำเนิดอยุธยานะครับว่า ในบริเวณที่ใดบ้างที่มีวัดวัดนั้นอยู่ตั้งที่เขตใดอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับว่า จะเริ่มทยอยตั้งแต่วัดที่มีก่อนตั้งแต่ในตำราที่ผมเคยอ่านว่าสถาปนาก่อนกรุงศรีอยุธยาอะไรนะครับผมจะพาไปดูเลยว่า ยังไงประวัติเป็นยังไงจริงแท้แค่ไหนอะไรอะไรนะครับแล้วก็จะพยายามไล่พศไล่ไทม์ไลน์นะครับอ่า ผมคิดว่า ผมก็จะรื้อฟื้นวัดต่างๆใหม่นะครับเพื่อเพื่อ ให้ท่านผู้ชมไปสนุกพร้อมๆกันแล้วก็ได้ความรู้ไปพร้อมกันและได้จดจำง่ายๆในปีพศที่ไล่เรียงไทม์ไลน์ไปเรื่อยๆนะครับผมพยายามจะ เริ่มไปเรื่อยนะครับถ้าเกิดตกถูกพ้องไงคอมเมนต์อย่างสุภาพแล้วก็ ตักเตือนกันได้ครับแต่อย่ารุนแรงนะครับผมก็ ท้อเป็นเหมือนกันครับเพราะว่าทำไปก็ไม่ได้ไม่ได้ตังค์เลยครับทำเพราะว่ากิเลสตัวเองล้วนๆเพราะความชอบประวัติศาสตร์ของบ้านเรานะครับที่ทำมาทั้งหมดนะครับไม่ไม่ได้ทำเพื่อหวังตังค์เลยอะไรนะครับก็ขอเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ที่เข้ามาดูท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถือว่าผมก็พยายามลุยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ถ้าเกิด ผิดพลาดประการใดนะครับขอลาไปก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวพยายามจะแก้ไขให้ใหม่ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับก็ติดตามกันต่อไปครับความรู้ดีๆสถานที่ที่ท่านผู้ชมไม่เคยไป หรือท่านผู้ชมอาจจะเคยมาแต่ไม่เคยเข้ามาลึกเพราะเนื่องจากเขตพระราชวัง ร้อนและลึกเดินไกล ตอนผมเดินเข้ามาเนี่ยผมถอดแมสตลอดทางเลยเพราะเนื่องจากร้อนมากครับสำหรับวันนี้ครับพูดพร่ำทำเพลงเยอะแล้วครับขอลาไปแค่นี้กันครับผมสวัสดีครับ